สุขสบายดีพี่น้องสุขขู่สุขคนครับผม เก็บบรรยากาศวิถีชีวิตพี่น้อง ตำเขาครับผม ตีเขาแบบโบราณเนาะพี่น้องเนาะ การประกวดครับผม ตีเขาครับผมตำเขาแบบโบราณครับผม แบบสมัยแต่ก่อนพี่น้อง เทศกาลงานปลาไหลเขาไม่หอมมะลิ ชุมพลบุรีพี่น้อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม เก็บภาพหน้าที่ว่าการอำเภอชุมพลบุรีมาฝากพี่ฝากน้องให้รับชมครับผมพี่น้อง วอร์มเครื่องก่อนพี่น้องอืม วอร์มเครื่อง ตีฟอนเขาเนาะพี่น้องเนาะแบบโบราณครับผมมาฝากพี่ฝากน้องก่อนครับ วอร์มเครื่องพี่น้องตีเขาแบบโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ตีได้แล้วก็สิไปตำขั้นตอนต่อไปก็สิตำเนาะพี่น้องเนาะ ตำแล้วก็สิฟัดฮอนเขาไว้หุงให้ลูกให้เต้าได้กินครับผมพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศ ตีฟอนเขาครับผมแบบโบราณมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้อง มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะครับผมแบบโบราณครับผมนะสมัยโบราณครับผม เลี้ยงลูกให้ใหญ่ มาพี่น้องเนาะครับผม ตีเข่าฟ้อนเข่าครับผมสมัยแต่ก่อนบ่มีโรงสีครับผม ตีเฝ้าฟ้อนเข่าแล้วก็มาตำเนาะพี่น้องเนาะจังได้หุงให้ลูกให้เต้าได้กินครับผม เก็บภาพบรรยากาศ ตำเข่าครับผม ตีฟ้อนเข่าหน้าที่ว่าการอำเภอชุมพลบุรีครับผม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้อง ม่วนหลายพี่น้องม่วนหลายครับผมบ่แม่พี่น้องครับผม ออกมาประกวดแข่งขันครับผมแต่ละหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะครับผมเป็นกำลังใจให้สุทีมนะพี่น้องเด้อให้ได้รับชัยชนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องเฮาสู่คู่สู่คนครับผม เก็บภาพม่วนๆครับผมวิถีชีวิต การดำรงชีวิตของพ่อแม่พี่น้องสมัยแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับผม มาฝากพี่ฝากน้องฝาก วัยรุ่นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ครับผมที่บ่เคยเห็นเนาะพี่น้อง ประเพณีพ่อแม่สืบทอดกันมาเนาะพี่น้องเนาะครับผม วิถีชีวิตครับผมพี่น้อง เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เบิ่งได้แย่งครับผมพี่น้อง